มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่ผมเริ่มออกจากบ้านคนเดียวครั้งแรกม.6 ผมนั่งรถไฟไปหัวหินคนเดียว แล้วก็ตกกลางคืนพอเราไปถึงจองที่พักเอง แล้วก็เดินไปหาของกินในตลาด ขากลับระหว่างทางจากตลาดมาที่พักอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเปลี่ยว แล้วเราก็เดินตามซอยแหละ เรารู้สึกเหมือน มีคนเดินตามเรา แล้วเราก็ระแวงตลอดเวลา พอเราไปถึงที่พักมันเป็นที่พักไม้ๆที่มันถูกสร้างให้ยื่นออกไปในทะเล แล้ว พอเราเข้าไปในห้องแวบแรกที่เราเปิดประตูปุ๊บเราเห็นเป็นเงาดำๆอยู่ตรงหน้าเราเลย แล้วเราก็แบบขนลุก เราก็ตกใจ เราก็รีบเปิดไฟ พอเปิดไฟปุ๊บเงาดำๆนั้นอะ หายไป แต่ เราก็ยังไม่ได้ไปบอกใคร เราก็อดทนแบบโทรหาแม่ แล้วก็เปิดไฟพยายามนอน แต่ก็นอนไม่หลับจนสุดท้ายตัดสินใจออกมาหาพนักงานที่โรงแรมว่าถามว่าห้องนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นไหม เขาก็บอกไม่มี ด้วยความที่เราเห็นอะเราก็ไม่เชื่อ เราก็ไม่กล้ากลับเข้าไปนอนในห้องนั้นอีกเลย พอกลับมาด้วยความที่เราสงสัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก ก็เลยลองหาข่าว ปรากฏว่ามีคน นอนในห้องนั้นอะแล้วก็หัวใจวายเสียชีวิต